สวัสดีค่ะน้องเอิญสรุปพี่เนี่ยสนใจอยากจะชวนน้องมาสัมภาษณ์งานนะคะงั้นเดี๋ยวพี่เอ๋นัดเป็นวันอังคารหน้าตอนบ่ายสามละกันนะคะ
ได้ค่ะ เป็นออนไลน์นะคะ แล้วเจอกันนะคะ
One week later.
เอ๊ะ ตั้งสิบห้านาทีละทำไมไม่เห็นมาสักทีนะน้องคนนี้
ป่ะวิวไปเที่ยวกันเถอะเดี๋ยวไม่ทัน
อ้าววันนี้มีสัมภาษณ์ไม่ใช่เหรอ
มี
มีแล้วไม่ไปเหรอ
ไม่ไป ไปเที่ยวดีกว่าไป
ได้เหรอวะ เฮ้ยมันได้เหรอ
เออนะ
นั่นสิไม่ได้นะคะ หนึ่งเลยนะคะถ้าเราเนี่ยไม่ไปตามนัดควรที่จะต้องโทรบอกเขาค่ะ
สวัสดีค่ะ พอดีว่าวันอังคารหน้าที่นัดสัมภาษณ์ไว้อะค่ะ พอดีว่าหนูไม่สะดวกแล้วต้องขอโทษจริงๆเลยนะคะ ต้องแบบว่าขอบคุณพี่จ๊ะเอ๋มากๆเลยนะคะที่ให้โอกาสหนูนะคะแต่หนูขอโทษจริงๆค่ะ
หรือว่าสองอีเมลไปบอกเขาค่ะ พี่เอ๋เชื่อว่าอย่างน้อยถ้าโทรไปหรือว่าอีเมลไปเนี่ย เอช อาร์ เขาก็จะได้ไม่รอนะคะแล้วก็เราไม่รู้เนาะเผื่อต่อไปในอนาคตเนี่ยอาจจะได้มีโอกาสร่วมงานกับเขาก็ได้นะคะดังนั้นเนี่ยเราไม่ควรที่จะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นผู้สัมภาษณ์งานที่ไม่ดีค่ะ